อย่างเมทัลเกสโซลิตทรีสเนคอิเตอร์ครับอ่าอันนี้เป็นภาคเมคนะครับทุกคนภาคเอกับภาคนี้เลยอยากเล่นครับสิยงผู้หญิงนี่เสียงบิ๊กบอสป่ะ ソコロフ一人を手に入れることと引き換えだった。そう。だ彼は一体、何を設計していたんだ。貴様。ボルギンの手先か。違う。ん。あんたを鉄のガーテンの向こうへエスコートしに来た。せっかいパーか。せっかくこの時間、ひるかーめない。そう。シャゴホット単独作戦行動が可能な。格闘再生。おい、ルメ。 ภาพอวดสวยนี่ก็บิ๊กบอสโอ้โหปูจะเสียมตายให้บิ๊กบอสอีกไหมเนี่ยนี่ใครอ,อยากดูภาคนี้ก่อนก็ไปดูพี่เบเล่นนะที่เป็นภาคเก่าอันนี้ก็โอเซรลสายรับสามหน้าใช่ปะวะถ้าจำไม่ผิดสามหน้า โรบิ๊กบอสนี่คือวีรบ,บุรุษของชาติที่ถูกลืมเนี่ยชักจักเน่นแล้ว嘛

นี่ภาค Snake Eater นะครับจะลงให้กับ PS5 Xbox Series X Series S แล้วก็ Stream นะครับทุกคน